สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมบ่าวดินอีสาน channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ว่าสิเฮ็ดงานพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดงานบ่ได้หิมะตกคักมื้อนี้ ตกบ่อย่างคักเลยหิมะ เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งหิมะหน้าโรงงานพี่น้องมื้อนี้ ให้พี่น้อง หิมะตกคักมื้อนี้พี่น้องเฮ็ดงานก็บ่ได้ ตกคัก เบิ่งพี่น้องตกคักบ่หิมะ ถ้าย่างเบิ่งหิมะตกคักมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดงานเด้เฮ็ดงานบ่ได้เบิ่งสภาพโรงงาน บ่ได้ ตกคัก ตอนนี้กำลังตกมาอีกอยู่เด้พี่น้องนี่ เบิ่ง ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเด้นี่ ตกตั้งแต่เมื่อคืนเริ่มตกตั้งแต่เริ่ม 2 ทุ่มครึ่งตกเมื่อคืน มื้อนี้ก็สิว่าสิเคลียร์เลทออกจากหม้องนี้ล่ะ เคลียร์บล็อก แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกมื้อนี้เบิ่งแล้วเบิ่งพุ่นน่ะ หิมะตกคัก ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ เบิ่งพี่น้องตอนนี้ก็กำลังตกมาอยู่เห็นบ่พี่น้อง ปกแป๊กปกแป๊กมาอยู่ ตอนนี้ก็ อยู่นี่ก็ประมาณ 2 โมงครึ่งพี่น้องที่ 3 โมงแล้ว ผมก็เลยลงมาถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า หิมะมันตก เบิ่งเมื่อวันศุกร์ผมแซงงาน ไว้อยู่นี่ก็บ่ได้เอาเข้าเบิ่ง ตกกองยิ้มกึมอยู่ พี่น้อง น้ำแข็งหวานเฮาคักเด้หน่อยเนาะโอ้เย็นคักเบิ่ง รถก็บ่ได้เอาเข้าไปข้างในเลย อันนี้บริเวณหน้าโรงงานเลยพี่น้อง มันกำลังตกมาอีกอยู่ ปอกแป๊กปอกแป๊กมาอยู่ อยู่บ้านเฮาบ่มีจังซี่เด้เนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็สิมีแต่ฝนตกแฮงแหน่ก็สิมีแต่บักเห็บ แต่อยู่เกาหลีนี่ ตกแบบเป็นไอน้ำแข็งก็คือเป็นหิมะจั่งซี้ตกลงมาจั่งซี้เลยโอ้หม้องนี้แฮงคักพี่น้องย่างไปบ่ได้เลยพุ่น เพียงหัวเข่าเลยหม้องนี้ นะ มื้อนี้มันเป็นวัน ซ่อนลั่นวันปีใหม่ของเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะตรุษจีนบ้านเฮาแหละมันตรงกันเป็นวันตรุษจีนบ้านเฮา พี่น้อง ตกคัก เฮ็ดงานบ่ได้เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แกบอกว่าเฮ็ดงานมื้อนี้ แต่เฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันเป็นงานภายนอกเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดในโรงงาน แล้วมาเคลียร์อันบล็อกออก สิเอาบล็อกมาตัด ตกครับ พี่น้อง อากาศเย็นคักเด้อพี่น้องนี่อากาศติดลบ เงียบมิดซีรีส์แหละอยู่นี่รถแล่นก็บ่มีดอกเพราะว่ามันเป็นวันหยุดเขา วันหยุดของเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะหยุดยาวหยุดมาหามื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้ หยุดตั้งแต่วันไหน ศุกร์ มาเลยเพราะว่าวันศุกร์ก็ไปฉีดวัคซีนมาเข็ม3เลยได้หยุดยาวมาฮอดหยุดหามื้อพี่น้อง อยู่นี่หนาวคักอยู่บ้านก็ พากันดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ โควิดก็บ่เซาจักเที่ยอยู่นี่ก็คักติดเชื้อหลายอยู่นี่ก็เด้ออกไปไสก็บ่ได้ เบิ่งเอาพี่น้อง รถก็จอดตาก หิมะไว้อยู่นี่แล้วบ่ได้เอาของใน อันนี้หน้าโรงงานของผมครับพี่น้อง เพิ่นก็หอพักอยู่เทิง ตกคัก นี่แหละมื้อนี้ว่าสิเคลียร์บ่ออกจากมื้อนี้แล้วบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ ตกคักพี่น้องเอ้ย ผมสิพาย่างออกไปเบิ่งข้างนอก หน้าโรงงาน ทางพี่น้อง ข้างๆ โอ้ ตกคัก บ่มีรถแล่นพอคัน อันนี้ฮอยแล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนี่ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง หน้าโรงงานผม วันนี้เป็นวันปีใหม่ของเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ ตรุษจีนบ้านเฮา เด้อพี่น้อง ก็บ่มีหยังดอกครับ อันว่ามื้อนี้หิมะตกก็เลยลงมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง บ่าวดินอีสาน channel พี่น้อง จั่งซั้นก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ